สวัสดีครับ ผมนายธนกิจบุญเนียนเลขที่หนึ่งครับ
ผมนายธีรมุสมบัติเลขที่สามสิบครับ วันนี้พวกเราจะพามาดูวัดศาลาลอยกันนะครับ วัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ
ครับนี่นะครับสภาพวัดนี่ก็ดูดีเลยนะครับ ก็เป็นขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เอ่อสถาปัตยกรรมในนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนครับ อันนี้เหมือนเขาจะไม่ให้เราเข้าไปนะครับ ก็พามาดูได้แค่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ
ประวัติของวัดนี้นะครับ วัดนี้เป็นวัดที่สร้างมาสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งเกิดจากย่าโมได้สู้ศึกจากทุ่งสำริดแล้วมาพักอยู่ที่ท่าตะโกครับ เอ่อเราจะเห็นได้ว่าศาลานี้เป็นที่เก็บอัฐิย่าโมไว้นะครับ ตั้งแต่ศึกเมื่อสองร้อยปีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นประวัติก็เล่าว่าอ่าย่าโมได้สั่งให้ทหารนำแพมาลอยนะครับ แล้วได้มาติดฝั่งที่ฝั่งขวาของตัวลำตะคองครับ แล้วทีนี้ก็ได้สร้างเป็นวัดศาลาลอยขึ้นนะครับ
โอ้ประวัตินี่น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ย
คุณชัยครับ วันนี้คุณจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ครับนี่เดี๋ยวพาไปทำบุญนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะพาไปดูร้านดอกไม้นะครับ แล้วก็จะไปดูนะครับว่าราคาที่นี่กี่บาทนะครับสำหรับดอกไม้หนึ่งชุดครับ
งั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ
นี่ครับร้านขายพวกพวกดอกไม้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปครับ คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาแบบทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับตรงนี้ ครับ ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ทำบุญนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ให้สังฆทานกับพระนะครับ
นี่ครับอันนี้เราถึงที่ขายพวกไอ้สังฆทานทำบุญแล้วนะครับ ก็ไปดูราคาครับ นี่ครับเดี๋ยวอันนี้
วันนี้วันนี้เราจะพามาให้อาหารปลานะครับยี่สิบบาทครับ
นี่ครับก็นี่ให้อาหารปลายี่สิบบาทนะครับ
อืมครับ ไปเราไปให้อาหารปลาครับ
นี่ครับอาหารปลายี่สิบบาทนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ครับไปครับ เราจะไปให้อาหารปลาตรงนู้นกันนะครับ
ใช้โคตรเยี่ยม
ไม่มีคนไม่ค่อยมีคนนะครับ ร่มรื่นมากเลยครับ ตรงนี้
ร่มร่มรื่นจริงครับ ตรงนี้มันจะเป็นลำตะคองนะครับเนี่ยตรงนี้
มีปลาไหมครับเนี่ย
ไม่น่ามีอะ
อ๋ออ๋อคุณปาล์มครับนี่คือเขื่อนลำตะคองเหรอครับ
น่าจะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับจากที่ผมดูประวัติมาเขาลอยแพมาแถวนี้ครับ
ใครครับใครลอยแพมาคุณหญิงโม
เป็นเป็นทหารครับ
อ๋อ
เป็นนะ
นี่ครับ
ครับคุณพิธีกร
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่สำหรับเขามีที่ไว้ให้ให้อาหารปลาด้วยครับครับค่อนข้างสะดวกนะครับ
เนี่ยครับมันจะมีท่อครับใช่ปะวะ
นี้เราก็
เนี่ยพ่อปล่อย
อุ้ยนี่ไงครับนี่ไงปลา
ครับผมนะเราก็มาให้อาหารปลาเลยครับ
อาหารปลาซองละเท่าไหร่นะครับทำไมให้เยอะจัง
ยี่สิบ ยี่สิบบาทครับได้เยอะมากครับ
อร่อยไหมครับ
เฮ้ย
ลองกินดูไหมครับ
ลองลองลองให้คุณปาล์มชิมดูไหมครับ
อันนี้ไซส์ไซส์พอดีแบบน่าจะได้บุญเยอะพอสมควรนะครับไซส์
<laughs> คุณปาล์มอยากกินไหมครับ
โอ้ยอยากชิมอยู่ครับ
เนื่องจากมันเป็นมิติใหม่คุณลองชิมก่อนครับคุณ
นี่ครับ
ไม่
พิธีกร
อันนี้เราจะลองเทไปหนึ่งทีนะครับเช็ค
ไม่ครับ ปลาปลาน่าจะหิวครับ
เช็คบาร์นะครับเช็คบาร์
ไม่มีเลยครับ
บุ๋งบุ๋งบุ๋งอะ
ผมคิดว่าปลาน่าจะอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ
ลองโยนครับลองโยน
เห็นนกไม่เห็นปลา มองไม่เห็นวะ
อันนี้ผิดบทปะเนี่ยมันแถวนี้จะไม่ค่อยมีปลานะครับแต่ผมจะพาไปดูฝั่งทางนู้นนะครับอันนี้ครับผมลองให้อาหารปลาตรงนี้นะครับก็เพราะว่ามันไม่มีปลาแล้วแถวนี้
เดี๋ยวจะพาไปแถวโน้นนะครับ
มีน้อยมากเลยครับ ใช่ครับ
หรือว่าพวกผมให้ผิดที่
แถวนู้นมีปลานะครับเดี๋ยวผมพาไปครับครับผมแถวนี้อย่ามาหาให้นะไม่มีปลานะครับ
<laughs> เดี๋ยวมาหาให้
เปลือง
นี่ไงปลา
เปลืองของนะครับแถวนี้สงสัยจะอิ่มกระทงแล้วนะครับ
อีกไม่ต้อง
ปลาหินกระทง
โคตรหา
หินกระทง
อันนี้ครับเมื่อกี้ผมได้ไปถามคนขายอาหารปลาครับเขาบอกว่าเนี่ย
นี่ครับ
ห้ามให้อาหารปลาตรงนี้นะครับอันนี้กินได้แต่แบบจุกนมนะครับตรงนี้นี่ครับพวกปลานั่งกินตรงนี้ครับอันนี้สำหรับ
อันนี้สำหรับบอใหญ่ครับนี่นี่นะครับบ่อใหญ่อยู่ตรงนี้นะ
นี่เขาบอกว่าสามารถให้นกได้ด้วยนะครับคนนี้
เออผมก็เพิ่งรู้ว่านกกินอาหารปลา
นี่นะครับ
นี่ครับนกกินแล้วครับ
ได้ด้วย
ของโปรดพวกมันเลยครับนกพวกนี้เนี่ยนี่ครับมาเต็มครับมาเต็ม
นี่
ที่มันกินจริงอ่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่
เรียนอาหารปลานะอาหาร
นี่นะครับ อันนี้เขาบอกให้ทั้งได้ทั้งปลาแล้วก็นกครับเรากลางสะพานเขาบอกมีปลาเยอะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
มันทำมาจากอะไรอาหารปลานี้อ่ะ
อันนี้เหมือนจะทำมาจากเนื้ออัดเม็ดครับ นี่ครับทำนี่ก็ได้บุญเยอะพอสมควรเลยครับตรงนี้แบบ อุ้ย อันนี้ใคร้
โอ นี่นะครับแล้วคนให้อาหารปลาก็ยังมีอยู่เลยนะ
นี่นะครับสงสัยปะ นี่ครับเดี๋ยวเขาบอกให้โยนโยนทิ้งไว้เดี๋ยวเขามันมากินเองครับอันนี้
ผมว่าให้นกดีกว่า
นี่นี่ครับปลาตัวตัวใหญ่มากครับ
ผมโดดลงไปดูได้ไหมครับ
นี่ครับแต่เหมือนเหมือนว่าอันนี้จะเป็นของโปรดนกมากกว่า
นกอาหารปลาแต่นกกินดีมากครับ
ใช่ครับ
นกกินดีกว่า
เฮ้ยอันอันอันนี้อันนี้ก็ถ่ายวอล์กตอนนกกินนะเออมาโชว์โชว์ลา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 
หลังจากพวกผมให้อาหารนกไปแล้วนะครับพวกผมจะพาพ่อใช้ไปตีระฆังกันนะครับ
ครับอันนี้นะครับ โบราณเขาเชื่อนะครับว่าการตีระฆังเนี่ยมันเป็นการตีให้เทวดาได้ยินนะครับแล้วเราก็จะขอพรนะครับ ทางขึ้นไปคนก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ
เขาน่าจะคิดว่าเราพูดกับเขา ไหนเนี่ยระฆัง
นี่ครับเราก็จะมาตีระฆังอันนี้ขอพร
ตีได้ไหมเนี่ย เฮ้ยตีได้
นี่ครับระฆัง รอนะครับรอนะครับ ครับอันนี้เขาให้ตีสามครั้งนะครับก็ ครับอันนี้ก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เทวดาได้ยิน
เทวดาได้ยินแล้วครับ อันนี้จะไปไหนต่อครับอาม
อันนี้เราจะไปไหว้พระในโบสถ์แล้วครับเราจะไปซื้อดอกไม้แล้ว
เอ้ยผมว่าผมเห็นตรงนั้นครับมีอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนแบบน้ำตกเขามีเอมีไว้สำหรับให้ถ่ายรูปนะครับอันนี้นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ
โอ้แถวนี้ผมว่าอากาศเย็นมากเลยนะ
เนี่ยมีโซนซุปเปอร์ฮีโร่ให้เด็กถ่ายด้วยนะครับสำหรับแบบเด็กมาวัดนะครับ แล้วก็ดึงดูดเด็กได้ดีครับอันนี้
เด็กมาวัดมาดูมาเวล
มาวัดหรือมาเวล
โอ้ยเย็นอ่ะ
ครับแถวนี้ก็อากาศร่มเย็นมากเลยนะครับก็ไม่มีแดดด้วยแถวนี้ต้นไม้เยอะมากครับ เอาสวยมากนี่
อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดประติมากรรมนะครับ เกี่ยวกับนางฟ้านะครับนางฟ้าไม่รู้กี่ตัวสิบเอ็ดตัวครับ
ความหมายคืออะไรความหมาย
ความหมายคือเขามาอาบน้ำเล่นครับ
ลาวเปล่า ตอบครับ
ไม่จริงนะครับไม่จริงนะ อุ้ย
นี่ครับตรงนี้
อย่างอย่างนี้คุณโชว์ชอบไหมครับ
อะไรอะ อะไรอะมีคนด้วย
โซนถ่ายรูปนะครับ
มีควันนะครับ
สวยมาก แถวนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ
โอ้แถวนี้นี่อากาศเย็นมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็โซนนี้ครับก็เป็นโซนที่นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับเป็นเป็นแลนด์มาร์คครับ
นี่นะครับก็จะเป็นโซนถ่ายรูปที่สวยมากๆนะครับก็จะมีน้ำตกครับ
นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ ครับผม
ไหนป่ะป่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกจำลองนะครับ น้ำตกจำลองก็เขาทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับมีตะไคร้ตะไคร่มีมอสมีอะไรขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ
อ๋อ
นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ
สวยมาก
โซนถ่ายรูปครับก็สวยมากเลยนะครับ เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้
โหสภาพ
ตรงนี้เขาก็ตกแต่งด้วยควันครับก็ถือว่าเป็นการตกแต่งที่สวยมากเลยนะครับเพราะว่าแบบดึงดูดได้ดีนะครับเป็นอ็อบเจกต์ที่สวยดีครับ ครับ ถ่ายแล้ว
อันนี้นะครับเราก็อยู่กึ่งกลางของน้ำตกตรงนี้นะครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ต่อไปนะครับไปดูกันครับว่าคือที่ไหนนะครับ พวกผมจะพาไปไหว้พระกันนะครับ
เราจะพาไปจุดซื้อดอกไม้นะครับ อันนี้พวกผมจะพาไปไหว้พระเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
มึง
ตรงที่ขายดอกไม้ตอนนี้แบบคนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไปไหว้พระกันเลย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ที่ไหว้พระนะครับ เจดีย์บรรจุอัฐินะครับของ คุณหญิงย่าโมนะครับ ครับเราก็ ครับเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปไหว้ก่อนนะครับ ครับอันนี้พวกผมก็ทำบุญกันเสร็จแล้วนะครับก็อิ่มบุญมากเลยครับวันนี้เพราะว่าได้ให้อาหารปลาได้ไหว้พระอะไรนะครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาทำบุญที่วัดศาลาลอยนี้นะครับ มาทำกันเยอะๆนะครับ พวกผมขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ